สิ่งที่แลกต้องคุ้มค่า บางคนอยากมีเงินแสนเงินล้านก็แค่อยากค่ะ แต่ไม่ยอมทำอะไร บางคนนะคะอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ แต่ก็ไม่ยอมแลกกับบางสิ่งบางอย่างค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะของการทำงานของอาจารย์พิมพ์ เงินแสนเงินล้าน หน้าขาวๆตอนจับเงินแสนเงินล้าน และนี่ค่ะ คือสิ่งที่เราต้องแลกค่ะ วงการอสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทนะคะ ไม่เว้นแม้แต่ที่ดินสิ่งที่คุณต้องหนีไม่พ้นเลยค่ะ คือแสงแดดอันร้อนแรงของไทย วงการนี้นะคะต้องแลกต้องลุยค่ะ และของแถมอีกมากมายนะคะ วงการที่ดินใหญ่ๆแบบนี้ก็เจอกันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยค่ะ สิ่งที่ต้องแลกต้องคุ้มค่า แล้วคุณล่ะคะ ยอมแลกเพื่อให้ได้สิ่งที่คุ้มค่าหรือยัง ถ้าชอบความรู้ดีๆของอาจารย์พิมพ์ ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ